สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พิเศษมากๆเลยหลังจากที่หลายคนเนี่ยเห็นทดสอบวิ่งบนถนนจริงแบบพรางตัวนะครับวันนี้เราอยู่กับคันจริงแล้วนะครับกับ All New MG ห้า นั่นเองนะครับหลายๆอย่างถูกเปลี่ยนหลายๆอย่างถูกเพิ่มเติมนะครับความพิเศษต่างๆของรุ่นนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเนี่ยจะพาชมรอบคันกันแต่ต้องบอกก่อนผู้ชมราคายังไม่เปิดนะราคารอเปิดตัวพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งผมก็จะรู้พร้อมคุณผู้ชมทุกท่านแหละนะวันนี้เรามาเอา First Im กันก่อนว่าเฮ้ยสัมผัสแรกเป็นอย่างไรนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Autostation นะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม เรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนคุณผู้ชมอย่างแรกเลยที่เตะตามากๆคือ Dimension ของตัวรถคือถ้าเกิดคุณเทียบกับตัว MG ห้า ตัวเก่านะครับความยาวความกว้างต่างๆแล้วก็ wheelbase เนี่ยคันนี้เยอะกว่าทุกมิติแต่จะมีข้อหนึ่งที่เขาน้อยกว่าคือความเตี้ยนะเพราะรถคันนี้จะได้ทรงแบบ coupe จะได้ทรงสปอร์ตนั่นเองนะฝากระโปรงมีเหลี่ยมสันยกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ผมว่าเตะตาอีกอย่างหนึ่งเลยคือกระจังหน้ากระจังหน้าแบบสามมิติแบบเนี้ยนะครับจะเป็นลวดลายแบบพลิ้วๆหน่อยนึงนะครับช่องดักอากาศแบบนี้ทั้งหมดเลยแบบกว้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวของกล้องมองรอบคันติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะตัวลิ้นด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเป็นพลาสติกกัดลายแบบคาร์บอนก็จะได้ลุคแบบสปอร์ตนะฮะแล้วก็ในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเฉพาะไฟหน้านะไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับ Daytime Running Light คือขอบตรงนี้เลย นะฮะรวมไปถึงตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่ภายในนะครับแล้วก็ชื่อของโคมไฟหน้านะฮะตามแบบฉบับของค่ายก็แหละนะครับ เอส เอ ไอ ซี นี่นะครับเทคโนโลยีของเขานะฮะก็จะค่อนข้างแบบเออดูดุดันดีนะด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย พอเห็นด้านหน้าคันนี้แล้วนึกถึงบางแบรนด์อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเออมันก็ดูแบบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นจริงๆนะครับเส้นสายของด้านข้างตรงนี้บ่าตั้งแต่ด้านบนเนี่ยพอลากลงมาจรดตรงเนี้ยค่อนข้างหนาเลยนะครับจะเป็นแบบเหลี่ยมสันซึ่งถ้าเกิดขับออกแดดเนี่ยผมว่าพอแดดกระทบเนี่ยน่าจะสวยงามมากๆนะครับในส่วนของล้อรุ่นนี้จะเป็นล้อลวดลายแบบ two-tone แบบนี้นะครับพร้อมล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับซึ่งเป็นลวดลายใหม่นะยังไม่เคยใช้ในรุ่นไหนของ MG นะครับส่วนสเปคยางของคันนี้นะฮะ สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ถัดขึ้นมาคุณผู้ชมฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็มีกล้องมองรอบคันใช้ได้เลยนะไม่ได้ยื่นลงมามากมายนะกรอบต่างๆมีตัวงานโครเมียมนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยของตระกูล MG Sunroof มีมาให้นะครับพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียงนะ Hello MG นะแล้วก็สามารถเปิดซันรูฟต่างๆเหมือนได้เหมือนเดิมแล้วก็มีฟีเจอร์เพิ่มเติมมาด้วยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คุณผู้ชมตัวบ่าเนี่ยนะฮะจะดีไซน์มาจรดตรงนี้เลยแล้วก็ไปคาดกับตรงด้านหลังนะดีไซน์จากไฟด้านหลังเนี่ยมาจรดตรงนี้เอ้ยมันสวยขึ้นนะมันรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมี muscle มีมัดกล้ามมากขึ้นนะมือจับเปิดประตู keyless มีมาครบแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับเรามาดูด้านท้าย มีข้อสังเกตนิดนึงอ่ะถ้าผมปิดอย่างเงี้ย เหมือนอะไร <laughs> คิดเห็นเหมือนกันไหมนะฮะคือนี่นี่ด้านท้ายของตัว All New MG ห้า เป็นแบบนี้แต่บอกไว้ก่อนไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับตัว เส้น แอล อี ดี Guide สามขีดแบบนี้นะครับไฟเบรกอยู่ด้านในแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นหลอดไส้ปกติอยู่แหมน่าเสียดายนิดนึงนะถ้าเกิดได้ แอล อี ดี เต็มระบบเนี่ยน่าจะแบบดูแบบเร้าใจมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้โลโก้ เอ็ม จี ห้า iSmart นะครับแล้วก็ตัว รู้สึกว่าตัวโลโก้ของแบรนด์เนี่ยเขาเปลี่ยน ซี ไอ หรือเปล่ารู้สึกว่ามันแบบบางๆขึ้นนะแต่ก็ดูสวยดีนะแล้วก็รุ่นนี้จะมีการติดดีไซน์ด้านหลังเนี่ยแบบ ducktail เล็กๆมาให้นะครับแล้วก็นี่บิด dynamic ของเขาการขับขี่คือค่อนข้าง firm เลยนะครับในส่วนของการดีไซน์ช่วงล่างต่างๆถัดมาด้านล่างคุณผู้ชมเส้นตรงนี้เลยเหมือนไฟหน้านะครับคุ้นๆไหม นะฮะตรงนี้เป็นไฟทับทิมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังรวมไปถึงตัว diffuser ด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้านพร้อมกับตัวขอบที่เป็นโครเมียมนั่นเองนะเป็นท่อหลอกนะไม่ใช่ท่อจริงนะมี diffuser มาให้ด้วยนี่ตรงนี้มีไฟ เอฟ วัน ด้วยเอ้ยดีไซน์ผสมหลายๆอย่างเหมือนกันนะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดเรื่อง trunk หลังให้ดูเพราะว่าคันเนี่ยตัวถังก็จะเป็นสไตล์แบบคูเป้นิดนึงนะจริงๆเป็นซีดานแหละแต่คือพยายามดีไซน์ให้ตัวเสา C เนี่ยลาดมาเยอะๆสไตล์แบบเออกึ่งคูเป้ก็จะได้แบบ look สปอร์ตนะครับแล้วก็เรื่องของห้องสัมภาระเนี่ยลึกมากเลยคุณคุณผู้ชมดูมือผมดิ เนี่ย ความลึกอะลึกมากนะครับแต่เรื่องของความความสูงเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับแผ่นปิดต่างๆนี่มีมาให้พอเปิดขึ้นมาคุณจะพบกับชุดปะยางนะครับแล้วก็ตัวเบ้าของล้ออะไหล่ นะแต่งานเก็บงานต่างๆคือใช้ได้นะคือเนี่ยเป็น MG ยุคใหม่ที่มีการปรับปรุงมาแล้วอะนะและหลายๆอย่างคือที่ถ้าเกิดใครเคยสัมผัสตัว เอ็ม จี ห้า ตัวเก่าเนี่ยเฮ้ยคันนี้คือพลิกโฉมจริงๆ Dimension ใหญ่ขึ้นหรูหราขึ้นแล้วก็ระบบต่างๆแน่นขึ้นทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อภายในเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆมีฟังก์ชันต่างๆเยอะมากๆไปดูกัน มาดูในส่วนของภายในกันดีกว่าเพราะว่าอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เหมือนกันมีการปรับเปลี่ยนมีความหรูหราเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเลือกใช้วัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดจริงๆแล้วเนี่ยรถที่แบบหรูหราอะไรเงี้ยจะเลือกใช้วัสดุที่เป็นแบบกึ่งนุ่มหรือว่าจะเป็นแบบพลาสติกที่เป็นลวดลายที่ดูมีเกรดนะครับแล้วก็คันนี้นะก็มีการเลือกใช้ในหลายๆ material เช่นเดียวกันนะเรามาดูแผงแดชบอร์ดด้านบนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้จะเป็นแบบลวดลายแบบสามมิตินะครับซึ่งเนื้องานเนี่ยต่างๆผมก็ตามราคานะฮะแผงตรงนี้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะเป็นลวดลายแบบสามมิติสีดำเงาแบบนี้รวมไปถึงตัวช่องแอร์นะครับเขาจะดีไซน์สอดคล้องกันทั้งหมดเลยทั้งวัสดุตรงเนี้ยจริงๆพื้นตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ทำลวดลายเหมือนเป็นแบบโลหะนะครับเป็นเหมือนอลูมิเนียมกัดลายนะซึ่งถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยเอ้ยมันดูได้ look นะมันดูแบบเออหรูหราดีและที่สำคัญเลยคุณผู้ชมรุ่นนี้เป็นจอแบบ wide screen ถ้าเกิดคุณเคยใช้ MG มาไม่ว่าจะเป็น แซด เอส หรืออะไรอย่างเงี้ยตัว interface ต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันแต่แค่รุ่นเนี่ยเขามีความ wide แล้วก็ผมรู้สึกว่าความละเอียดและความชัดเจนเนี่ยเออมันใช้ได้เลยนะนะฮะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth แล้วก็สามารถ touch screen ได้แล้วก็เรื่องของ frame rate ต่างๆเนี่ยหลังจากที่ลองใช้มาเบื้องต้นผมว่าเฮ้ยมันเป็นจอที่ ไม่หน่วงเหมือนรุ่นอื่นๆอ่ะอืมน่าจะมีการปรับเฟิร์มแวร์มาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่นี่คือเบื้องต้นนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรามาเป็น first im นะฮะ คือใช้นานๆเนี่ยเดี๋ยวขอโอกาสไปลองขับกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะ แต่เบื้องต้นค่อนข้างประทับใจ มากันต่อครับผู้ชมในส่วนของชุดมาตรวัดตรงนี้ อันนี้ผมว่าสวยนะครับ ชุดมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลเต็มระบบเลยนะฮะ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นแบบขนาด เจ็ด นิ้วนะ ด้านข้างก็เป็นตัว interface ของ MG เขาแหละนะ ที่จะเป็นกราฟขึ้นระหว่างความเร็ว แล้วก็พวกวัดรอบต่างๆ โดยความละเอียดนี่ผมรู้สึกว่าเออเขาก็อัปเกรดขึ้นมา รวมไปถึงตัว แอนิเมชันตรงกลางนะฮะ จะบ่งบ่งบอกเลยว่าตอนนี้ประตูเปิดแบบไหนนะฮะ ซ้ายขวาเปิดหรือไม่ แล้วก็การเลือกการแสดงผลเนี่ยคุณเซตได้หมดเลยเนี่ยตัวรถนะฮะเนี่ยว่าจะโชว์แบบไหน แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยก็เป็นตัว MG ห้า คันนี้ด้วยนะฮะเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะ เช็คได้หมดอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะ trip A trip B อุณหภูมิภายนอกเวลานะครับ อุณหภูมิตัวประสิทธิภาพหรือว่าเขาเรียกสุขภาพของแบตเตอรี่ก็เช็คได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนะในส่วนแดชบอร์ดตรงกลางกันต่อดีกว่า หลังจากจอที่เป็น touch screen ใช่ไหมคุณผู้ชม คุณสามารถปรับที่เป็นแบบอนาล็อกได้เองนะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม home ปุ่มระบบปรับอากาศนั่นเองนะฮะซึ่งรุ่นนี้ก็เนี่ยกล้องต่างๆ รรู้สึกว่ามันก็ชัดเจนตามเกรดเดียวกันของ MG แหละนะคล้ายๆ แซด เอส เลยช่องแอร์ดีไซน์ลงมาแบบนี้นะรวมไปถึงตัว ยู เอส บี สอง จุด แล้วก็ตัว power outlet นี่อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับคุณสามารถวางแบบแท็บเล็ตเล็ก ๆ หรือว่าสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่สบายๆเลย ถัดมาคันเกียร์ที่คุ้นเคยกันนะครับเป็นคันเกียร์ที่ใช้ในหลาย ๆ รุ่นของ MG รุ่นใหม่นะครับคันนี้ก็เป็นตัว ซี วี ที ที่ปรับอัตราทดได้ แปด speed นะครับตรงนี้จะเป็นตัว gloss back หรือจะเรียก piano black ก็ได้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมานะฮะรวมไปถึงตัวเกียร์เนี่ยคุณสามารถ change เกียร์เองได้ที่บอกเนาะตบเข้าหาตัวดันขึ้นดันลงได้ แปด speed ถัดมาตรงนี้ที่วางแก้วคุณผู้ชม ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ น่าจะวางขวดแบบประมาณแบบสิบ บาทได้ แต่แก้วเยติน่าจะไม่ได้นะฮะตรงนี้เปิดขึ้นมาที่เท้าแขนไม่มีอะไรเลยข้างในนะเป็นที่วางของเฉยๆถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยถ้าเป็นตัวถังข้างนอกสีเหลืองคุณผู้ชม ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำแล้วก็ดำทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเหลือง จะเป็น two-tone แบบนี้ทั้งหมดสำหรับตัวท็อปนะ ต้องบอกอย่างนี้ พวงมาลัย สาม ก้านทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตหนึ่งผมพบว่าแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยยังเป็นตัวยูริเทนนะยังไม่ใช่ตัวหุ้มหนังแต่อย่างใดนะ แต่ก็ผิวสัมผัสใช้ได้อยู่นะมี grip พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง อันนี้ปรับจอนะฮะ รวมไปถึงระบบ iSmart ที่เขายังมีอยู่ Hello MG ยังคุยได้นะครับ สั่งเปิดแอร์ สั่งเปิดกระจก สั่งเปิดซันรูฟนั่นเองนะถัดขึ้นมากระจกมองหลัง ตัดแสงออโต้ยังไม่มีนะครับยังเป็นก้านแบบนี้อยู่ แล้วก็ กล่องเก็บแว่นนะมีมาให้ด้านบนนะครับที่เปิดปิดซันรูฟไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเป็นโทนสีแบบ warm light แบบนี้นะครับจุดบังแดดตรงนี้เป็นสีดำมีกระจกมีไฟมาให้ทั้งคู่เฮ้ยอันนี้ชื่นชม มีทั้งกระจกมีทั้งไฟมาให้ทั้งสองตำแหน่งเลย เออถือถือว่าดีถือว่าดี การนั่งโดยสาร Dimension Wheelbase ยาวขึ้น ตัวถังโดยรวมยาวขึ้น กว้างขึ้นแต่ตัวหลังคาเนี่ยเตี้ยลงเพื่อความสปอร์ต ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นี่เดี๋ยวผมจะลองเซตให้ดูว่าพอนั่งใช้งานจริงเนี่ยอ่ะลองกดให้ต่ำๆคันนี้เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะสำหรับคนขับนะฮะใช้ได้เลย นี่แบบนี้ อ่ะนี่ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เออผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเทียบกันกับตัว MG ห้า ตัวเก่า ซึ่งทดสอบมานานมากๆแล้วนะฮะผมรู้สึกเออมันโปร่งขึ้นนะ มันโปร่งตาขึ้นกระจกมันใหญ่ขึ้น แล้วก็เรื่องทัศนวิสัยต่างๆดีขึ้นแต่มีจุดหนึ่งนะผมบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าอาจจะขึ้นลงลำบากอะไรเงี้ยตัวหลังคาด้วยความที่เขาทรงสปอร์ตเขาเตี้ยอาจจะต้องแบบก้มนิดนึง แต่พอคุณมานั่งเนี่ยคุณจะได้สรีระแบบ นั่งแบบรถสปอร์ตนิดนึงอ่ะเป็นสไตล์นะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเขาเขาคือรถสปอร์ตแค่สไตล์การนั่งของเบาะเท่านั้นเอง รุ่นนี้คุณผู้ชมมีการเพิ่มเติมฟังก์ชันพิเศษที่เป็น MG รุ่นเดียวนะตอนนี้ที่มีอยู่นะครับ คือตัว Digital Key นะคุณสามารถแชร์ตัว Asset ต่างๆนะสมมุตินะผมเป็นเจ้าของรถนะแล้วผมไม่ได้อยู่กับรถใช่ไหมผมมีน้องนะผมสามารถแชร์ตัว Access เนี่ยนะครับไปเข้าแอปของ MG ได้ ซึ่งน้องผมเนี่ยก็จะสามารถสตาร์ทรถ สามารถขับรถยนต์ได้ปกติเลยนะเหมือนคุณมีกุญแจของตัวเองนะแล้วคุณก็สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยตัว Key Access เนี่ยนะครับ Active กี่วันกี่ชั่วโมง กี่เดือนกี่ปีได้ทั้งหมดเลย ผมว่าอันเนี้ยฟังก์ชันเนี่ยน่าจะมีใน MG ทุกๆรุ่นหลังจากนี้ต่อไป แต่รุ่นนี้มีการเพิ่มเติมเป็นรุ่นแรกนั่นเองครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันต่อ เพราะว่า wheelbase เขายาวขึ้น จะนั่งสะดวกสบายขนาดไหน ผมจะเซตเบาะแบบนี้แหละ ไปดูกัน อ่าคุณผู้ชมหลังจากลองมานั่งนะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเซตแบบนั่งใช้งานจริง แล้วก็อย่างแรกเลยนะครับเรื่อง wheelbase สบายจริงนะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไขว่ห้างได้ตัว legroom เหลือๆ แต่ข้อสังเกตหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเขาพยายามเป็นรถสไตล์แบบคูเป้หลังคาลาดลาดยิ่งด้านหลังเนี่ยจะพบว่ามันลาดมากนะครับอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าตัว headroom เนี่ยน่าจะเหลือน้อยนะครับอย่างเนี้ยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ผมว่าถ้าเกิดคุณสูงแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปลองนั่งกันดูก่อน เพราะว่าอย่างผมเนี่ยเกือบชนแล้ว นะฮะแต่เรื่องความสปอร์ตเรื่องการติดตั้งเบาะต่างๆเนี่ยผมว่ารับต้นขาดี มีช่องแอร์มาให้ด้วยนะ แต่ช่องแอร์เนี่ยจะเป็นช่องเดียวแบบนี้ รวมไปถึงตัว ยู เอส บี แล้วก็ที่วางของ ด้านหลังของเบาะเนี่ยจะมีสล็อตไว้เก็บเอกสารไว้เก็บอะไรทั้งคู่นะครับกระจกลงไฟฟ้าออโต้อะไรต่างๆครบเลยนะครับมือจับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบนะ เหมือนพวกรถยุโรปเลยนะครับคือตัวมือจับข้างในเนี่ยจะซ่อนตัวไฟเฮ้ย ผมถือว่าเป็นคอนเซปต์การดีไซน์ที่ดีนะแม้ว่าเออทุกคนเข้าใจกันดีนะครับเขาคือรถจากประเทศจีนนะครับแต่คือแบบเออเรื่องคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยใช้ได้นะครับที่เท้าแขนไม่มีมาให้นะคันนี้แม้ว่าจะเป็นตัวท็อปนะครับเบาะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด แต่คุณสามารถปรับพับได้นะครับนี่พับมาได้เลยนะครับตัวเบาะตัวเบาะเวลาคุณพับเนี่ยมันจะลงทั้งหมดนะมันไม่ได้เป็น หกสิบ สี่สิบ นะคือลงทั้งแผงเลย นะฮะแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมพอคุณมานั่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเสา C เนี่ยมันหนาไป อ่าความที่เป็นรถสปอร์ตมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย แต่ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าเออมันรู้สึกว่าเนี่ยระยะสายตามันทึบไปนิดนึงอ่าทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราไม่ได้ทดสอบการขับขี่ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้ระยะเวลานะครับทาง MG จะเชิญมาทดสอบอีกครั้งวันนี้มาเอา feel การสัมผัสแรกของตัว MG ห้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อว่า รุ่นนี้เครื่องสเปคเป็นไงไปดูกันครับ สำหรับขุมพลังคุณผู้ชมรุ่นนี้นะตัว All New MG ห้า นะฮะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แปด Speed นะนะในส่วนของระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Torsion Beam นะฮะการเก็บงานต่างๆ ภายในห้องโดยสารนี้ผมค่อนข้างประทับใจนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นปิดต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องการวาง layout ต่างๆผมว่าเออดูเรียบร้อยดีนะฮะแล้วก็มันจะมีตัวเนี่ยฉนวนต่างๆ มาครบเลย ส่วนเรื่องการขับขี่อดใจรอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวได้คิวทดสอบเนี่ยเดี๋ยวจะลองขับให้ดูว่าเป็นอย่างไร แต่เบื้องต้นเนี่ยเขายังบอกว่าเป็นตัว Euro Tuning Suspension นะครับจะ firm จะกระชับขนาดไหนอย่างที่บอกอดใจรอไม่นาน แต่ข้อสังเกตนิดนึง นี่ ฝากระโปรงนะครับยังเป็นเหล็กค้ำยันอยู่ยังไม่ได้มีระบบโช้คมาให้แต่อย่างใดนะ แล้วก็ลองฟังเสียงกันดู เฮ้ยใช้ได้อยู่นะทีนี้เราไปสรุปรวมความกันว่า All New MG ห้า นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งสุดท้ายนี้รอราคาวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง สรุปโดยรวมคุณผู้ชมสำหรับ All New MG ห้า นะฮะอย่างที่ผมบอกเลยว่าสัมผัสแรกนะครับ เรื่อง Dimension ต่างๆ ความกว้างความใหญ่มากขึ้น Wheelbase ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ทรงที่เป็นทรงสไตล์สปอร์ตมากขึ้นนะผมว่าเออตัวจริงเนี่ยดูดีนะนะสุดท้ายก็รอราคาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ แต่เขาจะทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่นบอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือตัว ซี ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ แต่จะมีข้อมูลนึงนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ทราบไว้ก่อนนะครับว่าสีภายในเนี่ยนะครับเขาจะมี สอง แบบด้วยกันก็คือสีที่เป็น two-tone นะครับดำแดงแล้วก็มีตัว stitching สีขาวนะครับกับสีดำทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากได้ภายในสีดำล้วนเนี่ยคุณจะต้องซื้อสีตัวถังที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นนะครับแต่สีอื่นจะเป็น two-tone ทั้งหมดสำหรับตัวท็อปของ All New MG ห้า นะครับเนื้องานทั้งหมดดูดีนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆ คือเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับระบบต่างๆ Airbag ต่างๆ ครบทั้งหมดนะที่เหลือก็อย่างที่บอกนะรอขับขี่แล้วก็รอราคาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับผมหลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจใครชื่นชอบแบบไหนนะครับมาคอมเมนต์ให้ทราบมาหน่อยใครกำลังจะซื้อหรือใครแบบสนใจอยู่มาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยวันนี้ผมขอตัวลาไปกับ All New MG ห้า คันนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ